โอ้ my god ประดับ rank ซีซั่นหน้ามาแล้วโอ้อันนี้คือประดับบาร์เทนเดอร์ โอ้ my god โอ้ my <laughs> อะไรกะทำไมมันมีน้ำแจะแบบออกมาจากพื้นจุบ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 ด้วยอ่ะ มันเลิศดีอ่ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนมีเอฟเฟกต์ด้วยตอนเพื่อนกิน โอ้ my god มันเลิศเกิน โอ้โหท่าปรุงเหล้าคือมันเลิศมาก อันนี้คือท่าผสมเหล้าใช่ไหม ตอนเจ็บ เออ ก็คือแบบวีเก๋อ่ะ ประดับเลิศมาก เหมือนเกตเลย <laughs> เป็นเกตละหนึ่ง วิเก๋อ่ะ ตอนกินพวกเหล้าอยู่มันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ตรงเท้า เออ พอหายเราก็จะหาย อันนี้อะไรอ่ะ undead หรอ ทำไมมันเป็นประกายไฟฟ้า เซนอิสึปะเนี่ย ปานอัศนีนั่นไง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ปานอัศนีหนี เออ เหมือนมาก เซนอิสึเหอะ โอ้ my god อันนี้อะไร การ์เดโน ว้าว อุ้ยทำไมเอฟเฟกต์มันดูแบบหน่อยจังเลยอ่ะ เออ โอ้ยหอย ผ้าเกาะสวยมาก เออ ประดับนี้มันจะมาวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้เนาะทุกคน เออ ก็อย่าลืมไปเล่น rank กันนะจ๊ะ